เอา ยาย เจ้ามาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ทำนา
นี่มันนาฉันนะเนี่ย มา ยายเจ้าขึ้นมานี่ก่อน มาคุยกันก่อน นี่มันนาของฉัน นี่มันนาของฉัน ได้รับอนุญาตจากใครยายถึงมาทำ
ไม่ได้รับอนุญาตจากใครฉันทำมาได้สองปีแล้วนะ
ไม่ได้นะยาย นี่มันที่นาของฉัน
แล้วคุณจะเอายังไงล่ะคุณจะให้ฉันทำยังไงคุณก็ทำสิ
ฉันไม่ยอม ฉันจะฟ้อง ไม่ได้นะยาย จะมาทำแบบนี้ไม่ได้
อ้าวจะทำยังไงก็เอาสิฉันไม่กลัวนายนะ
ฉันจะฟ้อง ฉันจะฟ้อง
เออฟ้องก็ฟ้อง
ให้ ของอิสระครับ
คุยกันก่อนดีไหมเอ
ก็คือคุณธรรมครับคุณธรรมในจิตใจครับ
อ ฉันกับเธอคนไทยด้วยกันต่างใจ
คือถ้าถ้าในตัวเองมีคุณธรรมแล้วเนี่ย สิ่งที่ที่อยู่ในใจมันจะออกในรูปของการปฏิบัติ
ดี ค่อยพูดค่อยจา ประสาน้องพี่ เรื่องแค่นี้
ของประโยชน์ครับ
เราคุยกันได้ เรื่องสำนี เฮาเว้ากันได้ เรื่องแค่นี้ไกลเกลี่ยและเคลียร์กันได้ เรื่องเล็กหรือใหญ่มาเปิดหัวใจคุยกันพี่น้องไทยทั้งนั้นกล้าขอกันกินกล้าแบ่งกันใช้ ผิดนิดพลั้งหน่อยยอมรับยอมถอยยอมให้อภัยจบปัญหาด้วยความเข้าใจดีกว่าบานปลายให้เสียเวลา ปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางแก้ไข ใจเย็นๆเอาไว้
ได้สติ ได้สติว่าเพราะว่าการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยค่ะ
มีอะไรไกลเกลี่ยเจรจา
อย่างน้อยก็มี เอ่อ
อยู่บ้านเดียวกันลิ้นกระทบฟันเป็นธรรมดา
เราต้องทำตัวให้เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะแล้วก็
เปลี่ยนความขัดแย้งเป็นมิตรภาพล้ำค่า
ก่อนที่จะพูดเราต้องมีสติ ก่อน นะคะ ตรงนั้นคือได้ ได้ ได้ข้อดีเยอะ เยอะมากค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะนำไปใช้ได้ก็คือในชีวิตประจำวันของเรา ก็ครอบครัวนะคะ แล้วก็สังคมค่ะ
จะมีวิทยากรแต่ละท่านนะครับเขาก็ให้ความรู้นะครับถ้าความรู้นะครับแต่แต่ละท่านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันสามารถนำมาปรับเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับแล้วก็ได้เป็นความรู้ติดตัวเรานะครับแล้วก็อ่า อ่าเวลามีปัญหาอะไรครับเราก็ได้รู้จักการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าณตรงนั้นได้ถูกต้อง
มาอบรมไกล่เกลี่ยครั้งนี้ผมก็ได้ ความรู้มากมายในการไปใช้ในชีวิตประจำวันและในอาชีพตำรวจของผมครับ แล้วก็ได้รู้ว่าข้อกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการไกล่เกลี่ยมีอะไรบ้าง และวิธีการไกล่เกลี่ยด้วย
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เอาไป ใช้กับ ชุมชนได้ด้วย
ก็ได้ความรู้มาอบรมรอบเนี้ยนะครับไกล่เกลี่ยก็ได้ความรู้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว พอเราบอกใครมีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็มาไกล่เกลี่ยกันได้อะไรเงี้ย
ก็ได้ความรู้ครับใหม่ๆมีไกล่เกลี่ย ไม่เคยเจอแต่ว่าต้องต้องได้ใช้อยู่ประจำ ก็มีหลักการเพิ่มขึ้น ปกติก็ใช้อยู่
ที่เรามาอบรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกันนะครับ สิ่งที่ได้ไปก็ได้ความรู้หลากหลาย ทั้งการไกล่เกลี่ยในคดีต่างๆ ทั้งคดีอาญาคดีแพ่ง นะครับ เป็นความรู้ที่เราไม่สามารถ รู้เองได้ อาจจะต้องมีคนคอยบอก หรือว่า มีคนให้คำชี้แนะเบื้องต้นก่อนเราถึงจะทราบแล้วก็ต่อยอดออกไปได้เองนะฮะ
ได้ความรู้ในการไปไกล่เกลี่ยข้อพิพาทค่ะ เผื่ออนาคตมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวละแวกบ้านจะได้ไปช่วยประชาชนไกล่เกลี่ยกันได้ค่ะ
สามครับได้ความรู้เกี่ยวกับคดีอาญาและคดีทางแพ่งครับว่าอ่าอันไหนที่สามารถจะไกล่เกลี่ยได้นะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าถึงหมวดหมวดหมวดห้านะครับหมวดหกของภาคประชาชนกับอ่าในชั้นสอบสวนนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงครับ